เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Outlast ภาคที่สองนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัว demo นะครับ เอ่อภาคแรกรู้สึกว่า จะเมื่อสามปีแล้วนะครับ ภาคแรกซึ่งนานมากเลย โอเค เกมนี้ก็ภาคนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะไม่เชิงมันจะไม่เชิงคนเลยครับ รู้สึกว่าจะเป็นผีนะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเค Welcome to the Outlast 2 DEMO คุณคือเบรกเบรกนะฮะ เป็นช่างภาพ ทำงานกับ ภรรยาของเขาชื่อลินนะ ทั้งสองคน นะครับ ซ้อมที่จะเดินทาง เสี่ยงภัยนะครับ หรือว่าอันตรายอะไรเงี้ย เพื่อที่จะเข้าไปสืบ เรื่องราวที่ไม่มีใคร กล้าที่จะแตะต้องมันนะครับ ทั้งสองคนได้ตาม สืบเรื่องราวฆาตกรรมนะครับ จาก ผู้หญิงตั้งท้องนะครับ จากศพของผู้หญิงตั้งท้องคนหนึ่งได้ได้ได้รู้ว่าเธอคนนั้นชื่อเจน นะครับ นะ แล้วก็ได้สืบตามมา หลายร้อยไมล์หลายไมล์เลย นะครับ เข้าที่ไปถึงอาริโซนาทะเลทรายนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดำมืดเรื่องราวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถไม่มีใครสามารถ ส่องแสงหรือว่าอะไรได้เลย และนั่นแหละคือเรื่องราว ที่จะทำให้พวกเขา กลายเป็น บ้าไปเลยก็ได้นะ อื้อหือ เรื่องราวมันช่างน่ากลัวนะครับเนี่ย มา เราชื่อเบรกนะครับเบรก เนี่ย ไหนลองทดลองสิ บอกฉันสิว่าเป็นไงบ้าง โอเค เรากูด เรากูดเลย สองอาทิตย์ก่อนได้เจอผู้หญิงวัยรุ่นตั้งท้องคนหนึ่งเดินเท้าเปล่าอยู่ คนเดียวบนถนนไฮเวย์ ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ เวนเอ้ย อะไรอะ เครื่องยนต์เราพัง กีกอ้าวสงสัยเหมือนจะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะครับเนี่ย ฟังจากเสียงแล้ว คอปเตอร์ตกครับ โอ้โหกรีดกันใหญ่เลย เออเครื่องบินตกนะครับ จากที่ฟังแล้วน่าจะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ เหมือนว่าจะเป็นนักข่าว แต่ไม่เชิงนักข่าวครับ นี่ตัวเราใช่ไหมโอเค ลิน ลิน บ้าเฮ้ย โอ้ย อือหือ ตกมาจากเขาหรือเปล่าครับเนี่ย ใส่แว่นด้วย ตัวละครเราใส่แว่นด้วยนะครับ โอ้โห หนักเลย ทั้งกล้องทั้งแว่นเลยครับ กล้องอย่างเดียวก็จะตายแล้วนี่ใส่แว่นด้วยมึงเอ้ย โอเค นี่เป็นตัว demo นะครับ ไหนเรามาทดลองซิว่า demo นี่จะเสียวสันหลังไหม เกม Outlast Outlast สอง พร้อมกับกล้อง โฟร์ เค ด้วย ไป กล้องชัดมากนะครับ โฟร์ เค นะฮะ โอเค ภาพสวยมากครับ ภาพโหยพัฒนามาจากภาคแรกเยอะครับ โอ้ย ต้องดูเป็นแบบ สามสิบ เฟรมนะครับพอดีพอคอมผมนี่ไม่ไหว <laughs> โอเค กด F เพื่อเปิด Night Vision เลื่อนเมาส์ลูกกลิ้งนะอ๋อ เพื่อซูมเข้าซูมออก โอเค ไปครับ โอ้โห ภาพนี้แบบเหมือนคนละคนละเกมกับ Outlast ภาคแรกมากนะฮะ ภาคนี้แบบ สุดยอดจริงๆ กด Space Bar ขณะเคลื่อนที่จะโดด โอเค มีพายุทรายด้วยใช่หรอ
Hello?
ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างในไหม
I'm lost. And hurt.
ผมหลงทาง เจ็บด้วย ผมเจ็บตัว โอ้ยหลงทาง แม่งไม่เปิดให้ โอเค โห บรรยากาศช่างวังเวงซะเหลือเกิน โอเค กด Shift วิ่งนะครับ Shift ค้าง โอ้ยเอ้ยเอ้ย มืดมาก ผมต้องเปิด Night Vision แล้ว
Is anybody there?
มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ ฮัลโหล
Please.
please ได้โปรด ปิดประตูแป๊บนึง เดี๋ยว โอ้โห ปิดประตูเบาๆหน่อยสิ หึ อุ้ย โอ้โห ใครตายวะเนี่ย อ่า แบตเตอรี่ โอเค กด R เพื่อ reload ไป จัดไป ไม่ต้องกดคลิกขวาค้างนะครับ เวลาเปิดกล้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี น็อกน็อก อู้ อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออก ออก ด่วนเลย ปิดตู้ให้ด้วย ประตูไปช่างหลอน โอเค ประตูหลอนมากเลย อุ้ย
Who's...
ใครอ่ะ อุ้ย ใครวะนั่นน่ะ ตาย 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 อุ้ย เสียง เสียง เสียงแฟนเรา ลิน
No.
ไม่ ไม่ ลิน อยู่ไหน เฮ้ย โอ้โห ถือมีดด้วย ดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรแล้ว จังหวะนี้ เปิดเข้าไป เปิดประตูไม่ได้เหรอ ประตูมันล็อกไป นั่นอะไรวะนั่นน่ะ The fuck that วัวเหรอ เออ เหม็นมาก จะอ้วกเอา โอเคไปต่อ วิ่ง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  โอ้ย โอเค นี่เปิดได้ ใครอะ ผู้นำลัทธิเหรอ ไม่ต้องมาเล่นเกมแบบนี้ด้วย เปิดตู้ อ๋อ เปิดตู้แอบได้ด้วยนะครับ ไม่แอบ ไม่แอบ บ้า ไปต่อ มืดมาก อือหือ นั่นแบตเตอรี่ เก็บมา เยี่ยม มีสองก้อนแล้วครับ ที่หลัง อุ๊ย ที่หลังใช้ถ่านชาร์จนะ จะดีมากเลย บอกตรง อ๋อ เปิดประตูหน้าต่าง โอ้ยเหี้ย เวนเฮ้ย อีกานี่ยังสวยมาก เอาเข้าไปดิ เออ ลมมันพัดเหรอ ปิดไปปิดไว้ แบตมันก็จะหมดเร็ว ปิดไปก่อนครับ เดี๋ยวแบตมันหมดแย่เลย เปิดนะทุกประตู ล็อก เฮ้ย อ่ะ เจอรูหมาเข้าไป control ซ้าย โอเค control ซ้ายหมอบ จำไว้ จำไว้ มืดมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มืดมากค่ะ มืดมากค่ะ โอ้ย โอ้ย เป็นช่างภาพที่เสี่ยงภัยเพื่อที่จะสืบเรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เป็นกูกูไม่เอานะแบบนี้ แบตก็จะหมด เป็นกรรม เป็นกรรม เติมเข้าไป ที่หลังใช้ถ่านชาร์จนะ จะได้ไม่หมดง่ายอ่ะ โอ้ย frame rate ตก ดูกันแบบ สามสิบ พี พอแล้ว เพราะว่า คอมไม่ไหว แมงวันเยอะ ปัดปัดปัดหน่อย โอเค อะไรอ่ะ เด็กเหรอ โอ้โห นี่ไง เด็กทั้งนั้นเลยครับ ที่แบบว่า อือ มันเอาเด็กมาวางไว้เป็นรูปกางเขนเหรอครับเนี่ย เอื้อเหยียบด้วย มีหน้าแบบว่ามัน อ้าวไปทางไหนแล้วเนี่ย ที่หาแบบคดีฆาตกรรมสาวตั้งท้องนะครับ เหมือนแบบลักพามาเพื่อมาฆ่าเอาไป แล้วก็เอาเด็กออกมาไปทางนี้ครับ โอ้ยน่ากลัวว่ะเนี่ยแค่เด็กอุ้ย ขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
Never dear to thee.
นั่นมันเดอะลิงวะเนี่ย
Turn
เดอะลิงบ่ ไปทางนู้นยังไง มีอะไรบ้างวะเนี่ย
Now the light has gone away.
เสียงอะไรวะ
Listen.
อิน เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ยลิ้นมาจากไหนเนี่ยโอ้ย อุ้ย เอ้า เฮ้ย มันอยู่ในช่องแอร์ได้ไงอ่ะ กด โฮ alternate เพื่อ หันกลับ <laughs> โอ้ยมืดมาก เหมือนมีใครกระซิบกับเราวะ โอเครีบๆไปเบรกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่นะ ไม่นะตัวเองตัวเองอย่าหลอกเขาอย่างงี้สิ
Please, Blake.
โอเคระวังโอ้ยอือหืออ้าย โอ้โห ลงมาชั้น ลงอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้เห็นไหมครับ อุ้ยเลย อยู่บนฝ้าได้ไงเนี่ย โผล่มาที่ห้องเรียนเฉยเลยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหหลอนมากเลยวะ เปิดไม่ได้ด้วย หกโมงครึ่งแล้ว เอาล็อกอีก ตัวนู้นแน่โอเคครับ อุ้ย มืดตึ๊บเลยโอเค ไม่ใช่หันไปนะมึงเอ้ยจำอื้อ โอ้ฮัลโหลมีนักเรียนอยู่ไหมเอ่ย เขาหลงทางนะเตง โอ้ แบตก็จะหมด เหลือก้อนเดียวด้วยครับเฮ้ย โอ้นี่ไงแบตเตอรี่ เสียงใครวะเนี่ย ชิบหายแล้วไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเติมแบตไม่ได้เอ้าเวนกำกำ กดเติมไม่ได้ โอ้ แบตจะหมดอ๋อเติมได้ต้องรอให้มันติดตาร์ทก่อน โอเคเกมไม่โกงเราอะไรอะ
And Lynn.
Music Box
This was Jessica's.
เฮ้ลิน ผมเบื่อมากเลย อะไรเนี่ย ผมเบื่อที่ยังพูด เมื่อเกี่ยวกับโอ๊ะโอ๊ย ตกใจหมดเย้ย กำลังโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยออกดีกว่าอุ้ยไปทางไหนเนี่ย อุ้ยกำกำกำ ยังไง เอ้ยอุ้ยเอาละค่ะคุณเฟอร์ เอาละค่ะ มีใครอยู่ปะวะนั่นน่ะ เฮ้ย ตัวนี้ปะวะ ไป ไอ้สัส เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เอ้ยโอ้ยแม่งมาแบบนี้เลยเหรอ กูตายตายกูตายแบบนี้ กูหัวใจวาย วายค่ะ วิ่งแล้วค่ะ อุ้ยไปทางไหนอะทางนี้หรือเปล่าเนี่ย แสงสว่าง โอเค เอา เฮ้ย เอาไปไหนแล้วอะ อะไรวะอุ้ยแม่ตัวอะไรวะนั่นน่ะโอ้ยแม่งมาจำสแกร์แบบนี้ ไปออกออกออก ออกไม่ได้ด้วย กำกำ โอ้ยมืดมากค่ะ โอ้อีแป้นจะแตก อุ้ย ลินปะวะ
Jessica.
จีซุสจีซุสลินโอ้ what the fuck เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย อุ้ยมือมีมือด้วยอุ้ยมันจะเอาเราวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยกินใครเข้าไปวะนั่นน่ะ โอ้ ว้าย เฮ้ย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 โอ้ย อุ้ย โอ้ยไม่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  ไอ้เอายาอ่ะอุ้ย อื้ออะโอ้ย เฮ้ยรีบวิ่งเลยออกทางไหนอะเนี่ย โอ้ย ไปไป อุ้ย เวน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 วิ่ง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  โอ้ยติดรั้วด้วยเวนเอ้ยมีรั้วอีก แล้วกูวิ่งมาทางไหนของกูเนี่ย ติดรั้วติดรั้วนั่นนั่นนั่นไฟไฟ โอเคเจอไฟ โอ้ยโอ้ยดงข้าวโพดโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเลยหลบก่อนเลย หลบก่อนเลย <sighs> โอ้ย เงียบๆไปครับคุณผู้ชมครับ ไม่เห็นกูนะ ตัวเองไม่เห็นเขานะ ไม่กูไม่เก็บแล้วจังหวะนี้ ไม่เก็บแล้วไปทางไหนวะเนี่ย โอเคนี่ ปีน โอเค อ่ะโอ้ วิ่งครับวิ่ง โอ้โหนี่ทางกลับนี่ไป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  ไฟเยอะมากนั่นทางออกใช่ไหม ช่วยบอกที โอ้ยโอ้ยลื่นเรื่องงอเร็วเคเควิ่งวิ่งโอ้ย แว่นหลุดเวน เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห อ่า อือหือไข่ขาดเลยอือหือ เอ้าจบแล้วเหรอ โหโคตรน่ากลัว โอ้ย โอ้ย นี่แค่ demo นะเนี่ย แม่งเกมจริงจะเป็นไงวะเนี่ยเหมือนแบบว่าไอ้เบรกเมื่อกี้เหมือนจะเป็นแค่ตัว demo แล้วก็ต้องตายไปนะครับถูกฟันขาไข่ขาดเลยเมื่อกี้โหดมาก โอเค นะ โอเคครับวันนี้ก็ได้ได้ได้ demo แค่นี้ยังเสียดายมากนะครับน่าจะยาวกว่านี้อีกสักหน่อยนึง โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเกมนี้อย่าดูตอนกลางคืนคนเดียวเด็ดขาด โคตรน่ากลัวครับคนเล่นนี่ยังกลัวเลยนะฮะโอเควันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันถ้าเกมจริงออกมาจะเล่นแน่นอนนะครับ Outlast ภาคสองเนี่ย ภาพสวยมาก โอเคครับไปเจอกันโอกาสหน้านะครับ See you again next time สวัสดีครับผม